สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ ในช่วงที่เราอยู่บ้านเป็นเวลาหลายวัน เรามาทำขนมหรือของว่าง ให้สมาชิกในบ้านทานกันนะคะ ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆ เด็กๆชอบรับประทานค่ะ อาหารว่างที่จะชวนทำวันนี้ก็คือ กล้วยอบราดนำ้กะทิ หรือกล้วยปิ้งราดนำ้กะทินะมาดูวัตถุดิบที่ใช้ ก็มีกล้วยนำ้หว้าห่ามประมาณนี้นะคะ กล้วยนำ้หว้าที่ไม่สุกงอมเกินไปนัก คือไม่สุกมากแล้วก็ไม่อ่อนมาก จะทำให้มีรสฝาด ก็จะเลือกกล้วยนำ้หว้า เหลืองปนเขียวประมาณนี้นะคะ ส่วนนำ้กะทิที่ราด ก็จะมี น้ำตาลมะพร้าว สองร้อย กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา นำ้กะทิ สองร้อย กรัม เรามาลงมือกันเลยค่ะ จะปอกกล้วยก่อนนะคะ อืม เสร็จแล้ว ครูจะหั่นกล้วยเป็นแว่นๆนะคะ ลูกละสามแว่น นี่ครูจะใช้ไม้เสียบ ครูจะใช้ที่การอบนะคะ ใช้หม้อลมร้อน ครูจะใช้ความร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เวลา สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ขณะที่เรารอกล้วยสุก เราก็ไปทำน้ำกะทิราดกล้วยค่ะ ไฟหม้อตั้งไฟนะคะ เราจะใส่ กะทิลงไป ครูเอากะทิใส่ตู้เย็นก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เกลือป่นค่ะ คนให้ละลายนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยกรัมค่ะ เราเคี่ยวน้ำกะทิมานานพอสมควรแล้วนะคะ กะทิเนี่ยก็เดือดพล่านแล้วก็รู้สึกว่าหนืดขึ้น นะคะ แค่นี้ก็พอละ ก็ปิดแก๊สได้ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ก็ ความหนืดเหนียว เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกที เสร็จแล้วสำหรับน้ำกะทิ ใช้ราดกล้วย มาดูกล้วยที่เราอบไว้ก่อน มาดูกล้วยของเรานะคะ เนื่องจากเป็นกล้วยอบ หม้อลมร้อนร้อนก็จะมีสีประมาณนี้นะคะ ที่จริงแล้วเขาก็สุกแล้วล่ะ แต่เขาจะไม่มีสีน้ำตาลสีดำอะไรเลยนะคะ นี่ครูก็ เอามาทับ ให้มันแบน เอามีด ใหญ่ๆเนี่ยทับ ใครมีเครื่องทับกล้วยก็ทับได้เลยนะคะ ให้แบนๆอย่างนี้ จะเห็นว่าสุกถึงด้านในแล้ว นะคะ เอามาอีก ตัวนี้มา ในการทับให้แบนอย่างนี้นะคะ ให้แบนอย่างนี้ การหั่นกล้วยเป็นท่อนๆจะทำให้เราอบง่ายขึ้นนะคะจะสุกเร็วขึ้น ใส่ไปในหม้ออบคืนนะคะ ประเดี๋ยวเดียว แป๊บเดียว อีกประมาณ ห้านาทีค่ะ อ่าฮ่าสุกแล้ว ตักออกจากหม้ออบได้ กล้วยอบของเราสีสวย นี่มาดูการจัดเสิร์ฟนะคะ เราจะเสิร์ฟ ทั้งไม้นี่ก็ได้ หรือรูดออกก็ได้ค่ะ อ่า มาดูน้ำ ที่เรา ทำน้ำกะทิเอาไว้พอเย็นตัวลงนะคะ ก็จะเหนียวหนืดอย่างนี้ นะคะ จัดเสิร์ฟรูดออกดีกว่า ให้สวยงามค่ะ เดี๋ยวครูจะราดน้ำกะทิ ชิมค่ะชิม ตอนนี้ก็เย็นแล้ว ชิมชิ้นนี้นะคะ อืม ยังร้อนอยู่เลย หวานมัน หอม น้ำตาลมะพร้าวนี่หอม แล้วก็มีรสเค็มที่เราใส่เกลือนิดนึงนะคะออกหวานมันแล้วก็มีรสเค็ม สุดยอดเลยค่ะ เด็กๆคงชอบนะคะ ใครมีเตาปิ้งเราก็ใช้เตานะคะอาจจะเป็นเตาถ่าน ก็ได้ แต่นี่ครูไม่มีมีเตาถ่านเราก็ใช้วิธีการอบนะคะ กล้วยอบราดน้ำกะทิที่ครูนำเสนอคงมีประโยชน์ได้นำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำเสนออีกนะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ